สิบโมงแล้วพ่อพี่น้องเพิ่งออกจากห้อง โอ้รถก็ยังเลยฝนก็ตกช่วงหน้าฝน วันนี้ มันจะมาไอ้ ไหวรถเด้อพ่อพี่น้อง ก็อยากใครหรอก นี่เดี๋ยวแต่ธนาคารธนามันเดินแต่ผมไหวผมมาจำแบบนี้ เก็บของ เอาดอกไม้ก่อน นี่ครับ จะเขาเรียกดอกอะไรด้วย นี่ เด็ดดอกนี่ไว้ ผมก็ทำผมนี่ตลอดเลยครับ บางทีก็เก็บดอกแค่ไหวดึงอะไรดึงแล้วแต่ใครแล้วครับ ผมก็ชอบผมนี่ทำผมนี่ ง่ายๆง่ายๆ ทุกอย่าง เราต้องเคารพแม่ยานาง เราใช้ชีวิต กระโดดหลังพวงมาลัย นี่ครับพ่อพี่น้อง มีอะไรดอก วันเสียบ แค่นี้แหละครับวันหยุด ก็จะได้ จุดธูปก่อน เดี๋ยวจุดธูปด้วยพ่อพี่น้อง ขอให้แม่ยานางปกปักรักษาด้วยครับเดินทางแคล้วคลาด ขอให้ ได้งานดีๆเด้อพ่อพี่น้องนะ ไปไหนก็แคล้วคลาดเดินทางไปกลับปลอดภัย สาธุนี่ครับพ่อพี่น้อง การที่ว่าเราไหว้แม่ยานาง มันก็แล้วแต่ใครจะไหว้ไงแต่ผมไหว้ผมนี่แหละครับพ่อพี่น้องแต่ทุกอย่างเองก็ ขอให้ทำต่อเนื่องผมก็ทำต่อเนื่องแหละครับอาทิตย์หนึ่งครั้งสองครั้ง นี่แหละชีวิตผมง่ายๆ ดอกไม้ก็เก็บก็สวน ไอ้ผู้ใหญ่แหละ เก็บไว้ ธูปผม ไม่ขาดนะครับ ผมคนชอบพระชอบอะไรนะ ชอบ นี่ครับผมให้ดูชีวิตผมครับ การ ไหวรถไหวอะไร วันนี้ก็ว่าจะมาถ่ายมอน้ำนะครับพี่น้องเดี๋ยวคอยดูเดินจะได้ถ่ายกลัวฝนไม่ใช่หรอก หล่ำสมดคืนเลยฝน เดี๋ยวว่าจะล้างหัวรถล้างรถได้ครับพี่น้องกระเทินออกมาแล้ว นี่ครับพ่อพี่น้อง ถ้าว่าเองใช้ชีวิตก็รถ นะครับพ่อพี่น้องไม่ว่าจะใครเลยครับ อันดับหนึ่งเลยก็ต้อง มีความนับถือแม่ย่านางครับ แล้วก็อันดับสองก็คือเราต้อง เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าบอกตัวเองครับไม่ไหวอย่าฝืน แล้วทุกอย่างมันก็จะลงตัวครับ นี่ครับ ดูอากาศ แดดร้อน สุดท้ายนี่ใครกำลังเดินทางไกลๆก็ เดินทางในความปลอดภัยด้วยพี่น้องต่อไปเลยครับช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวนี้เลยพี่น้อง ใช้รถใช้ถนนก็เออเฟื่อเผื่อแผ่กันตั้งนี้ครับพี่น้อง ใจเข้าใจเรา แล้วก็ไอ้ แมสเจลก็อย่าลืมนะครับผมก็ทำผมตลอดออกมาข้างนอกนะครับพี่น้องก็ยึดประมาณนี้แหละผม นี่ครับ ตัวตลอดก็ บอกตัวเองครับอาชีพขับรถไม่ไหวอย่าฝืนครับเข้าปั๊มดีกว่า พักสนิท ดีกว่าจะฝืนไปต่อขอบคุณมากครับสำหรับชมสวัสดีครับ